สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAIRUK Channel นะครับกับรายการขี้เหล้าเข้าครัว วันนี้ก็จะมาเสนอเมนู ข้าวผัดกะเพราหมูนะครับไข่ดาวด้วยนะครับ ไปดูวัตถุดิบ ตำพริก พริกชี้ฟ้าแดงนะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่เผ็ดก็ใส่น้อย ของผมห้าไม่พอ กระเทียม ตำ ตำแค่หยาบๆ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยไว้ ต่อไปก็ ตั้งน้ำมันให้ร้อน อืมไม่ต้องเยอะแค่นี้พอ น้ำมันร้อนแล้วใส่ พริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ อืม ทำไมเตามันเอียงๆอืม ผัดไปให้มันหอมๆ อืมหอมละ เสร็จแล้วใส่เนื้อหมู เนื้อหมูลงไป ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะผัดไปเรื่อยๆรอหมูสุกก่อน ต่อไปปรุงด้วย ซอสหอยนางรม แต่เอานะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอไม่เยอะเดี๋ยวเค็ม น้ำปลา เหมือนกันนิดหน่อย เอาแค่ความหอม น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง ผงปรุงรส ผงปรุงรสใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ เราเติมให้มันกลมกล่อมนิดนึง ผัด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย กินมาแล้วกินมาแล้ว เสร็จแล้วข้าวสวย ใส่ไป พอ ท้ายใบกะเพราใส่ลงไป หอมๆเลย โอเคเสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้ เราลืมทอดไข่ดาวก่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาทอดใหม่ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน เพื่อเรามาทอดไข่ดาว เมื่อกี้ลืมกดถ่ายตอนตอกไข่ใส่กระทะ ก็ไม่มีอะไรครับทอดไข่ดาวปกติทั่วไป บางคนจะ ชอบทอดไข่ด้านเดียวนะแต่สำหรับผมนี่จะพลิกทอดทั้งสองด้านเลย ผมไม่ชอบกินไข่แดงที่มันดิบๆนะ ผมชอบกินที่มันสุกๆนี่จับทอดสองด้านเลย มา พักให้มันสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่ง แล้วที่กินข้าวผัดแล้วขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาพริก ใส่กระเทียมไปด้วย ซอยพริกก่อน น้ำปลา พอเดียวพอ น้ำมะนาว พอเยอะเกินไป เสร็จเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับมื้อเที่ยงของผมในวันนี้กับเมนู ข้าวผัดกระเพราไข่ดาวนะครับก็ข้าวเที่ยงกินก่อนไปทำงานนะ ก็ ก็เสร็จแล้วไง ไปกินข้าว
Bring back the summer.